เริ่มแรกเลยก็คือสั่งให้หลานนะคะ ให้หลานที่เป็นธาลัสซีเมียนะคะสิบขวบนะคะ
ชาย
ป สี่ ผู้ชายค่ะค่าเลือดความเข้มข้นเลือดเขาจะอยู่ประมาณ
ผู้ชาย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสองเดือนเนี่ยเขาจะต้องไปให้เลือด แล้วล่าสุดเนี่ยก็คือเขาก็ร้องไห้เขาบอกว่าเออไม่อยากให้เลือดแล้วหนูเจ็บมาก ทีนี้มันก็เลยทำให้บุตรเองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาอาหารเสริมหรือว่าตัวช่วยให้หลานก็เลยมาค้นในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเจอ เอ็น วี เจ็ด ค่ะได้ค่ะ
แล้วพอได้เริ่มทานตัว เอ็น วี เจ็ด ไปแล้วมีแบบอะไรที่มันดีขึ้นบ้าง
ปกติพอหลังให้เลือดมาพักหนึ่งเลือดเริ่มตกก็คือสังเกตจากผิวเขาเลย ผิวเขาจะซีดจะเหลืองจะเหนื่อยนะคะ แต่ตอนนี้เท่าที่สังเกตคือเหมือนระดับเลือดก็คือผิวยังแดง แล้วก็ใต้ตาเขาจะคล้ำจะดำเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าใต้ตาเขาก็ไม่คล้ำแหละ ตอนแรกเขาจะกินข้าวน้อยมาก หรือแทบจะไม่กินข้าวเลย วันแรกทำตามคำแนะนำเนาะก็คือให้กินเช้าซึ่งวันที่สองที่สามเนี่ยเขาบอกเขาเริ่มหิวข้าวแล้วก็กินเก่งขึ้นนะคะ ทีนี้ปู่ที่ดูแลเขาอยู่อะค่ะเขาบอกว่ากินข้าวเยอะมากนะคะ กินข้าวเยอะแล้วก็กินเก่งมันเด็กเจริญอาหารจากเดิมที่เขาแบบเหลืองซีดไม่ค่อยมีแรงเหนื่อย
อืม
ตอนนี้ก็คือเขาไปวิ่งเตะบอลได้ปกติไม่
โอ
ไม่เป็นไรเลยค่ะใช่อืมแข็งแรงขึ้นเยอะมากๆอย่างชัดเจนเลยได้
้ ดีเยี่ยมมากเลยค่ะพี่บุตรขาดีใจกับพี่บุตรมากๆนะคะที่แบบว่าหลานแบบกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นในส่วนของด้านอารมณ์เป็นยังไงบ้างคะพี่บุตรขา
ค่ะ ค่ะ ที่คุยกับปู่นะคนที่เขาดูแลเนาะก็ปกติหลานจะเป็นคนติดมือถือ พอติดมือถือก็คือติดเกมเขาก็จะค่อนข้างเกรี้ยวกราดนิดนึงนะคะเกรี้ยวกราดเหมือนแบบเด็กชายที่แบบว่ามีอารมณ์ที่ที่แบบฉุนเฉียวนะคะ
อืม อืม
แต่พ่อสังเกตแล้วก็คือว่าหลานดูซอฟต์ลง
อืม
เหมือนเขาคล้ายๆแบบเขาอารมณ์ดีอารมณ์ดีขึ้นอ่ะ
อารมณ์ดีขึ้น
เอออารมณ์ดีขึ้นแล้วก็พูดจาเหมือนแบบซอฟต์ลงใช่จริงๆเราไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรืออะไรอะไรแบบนี้เราก็เลยสังเกตแล้วก็ได้คุยกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ทำไมเขาดูแบบเออไม่เหมือนเดิมแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะพี่บุตรค่ะก็ใน
ใช่ ก็กำลังงงกันอยู่เหมือนกัน
ใน อ๋อค่ะในตัวเอ็น
ค่ะ
วี เจ็ด นะคะพี่บุตรขามันจะมีส่วนประกอบที่ไปช่วยบำรุงเกี่ยวกับเซลล์ประสาทเซลล์สมองในเด็กจะเด่นในเรื่องของสมาธิด้านความจำและด้านอารมณ์และในส่วนของสุขภาพได้ด้วยค่ะพี่บุตรขาเดี๋ยวอันนี้ฝากความประทับใจหน่อยนะคะเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ เอ็น วี เจ็ด
ก็ในส่วนของหลานธาลัสซีเมียนะคะสิ่งที่ประทับใจก็คือเรื่องของเขาแข็งแรงมากขึ้นนะเขากินข้าวได้เยอะขึ้นจากเดิมที่เราต้องบังคับกินข้าวเราก็ไม่ต้องบังคับตอนนี้ก็คือขอกินข้าวเลยนะคะก็คือขอกินเองมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีขึ้นมากๆนะคะมันก็เลยทำให้บุตรรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็จะให้หลานนะคะได้กินต่อเนื่องเนาะนะคะก็รู้สึกว่ามันต้องต่อเนื่องแล้วก็เพื่อให้เขาเองได้มีสุขภาพองค์รวมนะคะที่แบบแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นหวัดง่ายด้วยนะคะได้ค่ะ
ค่ะพี่บุตรคะก็ตังเองต้องขอขอบพระคุณพี่บุตรมากๆนะคะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผู้ที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ เอ็น วี เจ็ด ไปแล้วในเรื่องของค่าเลือดดีขึ้นนะคะพี่บุตรคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะพี่บุตรคะ
ค่ะ
รีวิวชุดคอร์สธรรมชาติบำบัดกับ เอ็น วี เซเว่น ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นคุณพี่แนะนำตัวได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ อ๋อชื่อบุตรนะคะบุษบามาลาเชื้อค่ะ
ค่ะพี่บุษบานะคะเอ่อไม่ทราบว่าก่อนหน้าที่จะได้มาเริ่มทานตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอ็น วี เจ็ด นะคะ เริ่มแรกคือคุณพี่สั่งให้ใครทานหรือมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะคุณพี่
อ๋อก็นะคะเริ่มแรกเลยก็คือสั่งให้หลานนะคะให้หลานที่เป็นธาลัสซีเมียนะคะก็หลานเขาจะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะอายุสิบขวบเนาะแล้วก็สั่งคู่กับให้พ่อทานด้วยเลยก็คือพ่อเป็นโรคไตระยะสามอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นหนูขออนุญาตถามในเรื่องของตัวของหลานก่อนนะคะ ว่าที่มีปัญหาเกี่ยวกับกลุ่มธาลัสซีเมียคือน้องมีลักษณะอาการยังไงบ้างคะคุณพี่ขาเล่าได้เลยค่ะ
ก็นะคะตอนแรกเนี่ยก็คือหลานเขาจะค่าเลือดนะคะค่าเลือดความเข้มข้นเลือดเขาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือทุกสองเดือนเนี่ยเขาจะต้องไปให้เลือดนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยก็คือเขาก็ร้องไห้เขาบอกว่าเออไม่อยากให้เลือดแล้วหนูเจ็บมากนะคะทีนี้มันก็เลยทำให้ให้บุตรเองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาอาหารเสริมหรือว่าตัวช่วยให้หลานก็เลยมาค้นในอินเทอร์เน็ตนะคะก็เลยเจอ
ค่ะ
เอ็น วี เจ็ด ค่ะ
ค่ะพี่บุตรขาแล้วพอได้เริ่มทานตัว
ใช่
เอ็น วี เจ็ด ไปแล้ว อันนี้คือน้องอายุประมาณเท่าไหร่นะคะพี่ขออนุญาตสอบถามนะ
สิบขวบนะคะผู้ชายค่ะ
ผู้ชายนะคะ โอเคค่ะ แล้วหลังจากที่ได้เริ่มทานตัวผลิตภัณฑ์ เอ็น วี เจ็ด ไปแล้ว ไม่ทราบว่าอาการของน้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีแบบอะไรที่มันดีขึ้นบ้างพี่บุตรเล่าได้เลยค่ะ
ก็คือตอนแรกเขาจะกินข้าวน้อยมากหรือแทบจะไม่กินข้าวเลย
ค่ะ
แล้วก็วันแรกเนี่ยก็คือทำตามคำแนะนำเนาะก็คือให้กินเช้าครึ่งเม็ด พอกินเช้าครึ่งเม็ดเนี่ยก็คือสักประมาณอยู่วันที่สองที่สามเนี่ยเขาบอกเขาเริ่มหิวข้าวแล้วก็กินเก่งขึ้นนะคะทีนี้ปู่ที่ดูแลเขาอยู่อะค่ะเขาบอกว่ากินข้าวเยอะมากนะคะกินข้าวเยอะแล้วก็กินเก่งมันเด็กเจริญอาหารจากเดิมที่เขาแบบเหลืองซีดไม่ค่อยมีแรงเหนื่อยตอนนี้ก็คือเขาไปวิ่งเตะบอลได้ปกติไม่
โอ้ อื ม โอ
ไม่เป็นไรเลยค่ะใช่อืมแข็งแรงขึ้นเยอะมากๆอย่างชัดเจนเลย
้ ค่ะพี่บุตรค่ะ
ค่ะ
เท่าที่พี่บุตรลองแบบดูอ่าในส่วนของสุขภาพโดยรวมด้านนอกก็คือน้องเริ่มทานข้าวได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของด้านอารมณ์เป็นยังไงบ้างคะพี่บุตรคะ
ด้านอารมณ์ใช่ไหมคะอ่าถ้าที่ที่คุยกับปู่นะคนที่เขาดูแลเนาะก็ปกติหลานจะเป็นคนติดมือถือพอติดมือถือก็คือติดเกมเขาก็จะค่อนข้างเกรี้ยวกราดนิดนึงนะคะเกรี้ยวกราดเหมือนแบบเด็กชายที่แบบว่ามีอารมณ์ที่ที่แบบฉุนเฉียวหน่อยนึงนะคะแต่พ่อสังเกตแล้วก็คือว่าหลานดูซอฟต์ลง
อืม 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 อื ม
เหมือนเขาคล้ายๆแบบเขาเขาเขายังไงอ่ะเขาอารมณ์ดีอารมณ์ดีขึ้นอ่ะ
อารมณ์ดีขึ้น
เอออารมณ์ดีขึ้นแล้วก็พูดจาเหมือนแบบซอฟลงใช่จริงๆเราไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรืออะไรอะไรแบบนี้เราก็เลยสังเกตแล้วก็ได้คุยกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ทำไมเขาดูแบบเออไม่เหมือนเดิมแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะพี่บุตรค่ะก็ใน
ใช่ ก็กำลังงงกันอยู่เหมือนกัน
ใน อ๋อค่ะในตัวเอ็น
ค่ะ
วี เจ็ด นะคะพี่บุตรขามันจะมีส่วนประกอบที่ไปช่วยบำรุงเกี่ยวกับเซลล์ประสาทเซลล์สมองในเด็กจะเด่นในเรื่องของสมาธิด้านความจำและด้านอารมณ์และในส่วนของสุขภาพได้ด้วยค่ะพี่บุตรขาค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็พวกแบบสุขภาพน้องถึงจะดีขึ้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตแบบอัดแยกเป็นสองคลิปนะคะพี่บุตรขาเดี๋ยวอันนี้ฝากความประทับใจหน่อยนะคะเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์
โอเค
เอ็น วี เจ็ด ว่าสั่งให้หลานที่เป็นกลุ่มโลหิตจางธาลัสซีเมียไปแล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะพี่บุตรคะ
ก็ในส่วนของหลานธาลัสซีเมียนะคะสิ่งที่ประทับใจก็คือเรื่องของอ่าอันดับแรกที่เห็นได้ชัดก็คือจากเดิมที่เขาซีดนะคะก็คือซีดใต้ตาเขาจะคล้ำจะดำเนาะแต่ตอนนี้ก็คือว่าปกติพอหลังให้เลือดมาพักหนึ่งเลือดเริ่มตกก็คือสังเกตจากผิวเขาเลยผิวเขาจะซีดจะเหลืองจะเหนื่อยนะคะแต่ตอนนี้เท่าที่สังเกตคือเหมือนระดับเลือดก็คือผิวยังแดงแล้วก็ใต้ตาเขาก็ไม่คล้ำแหละเขาแข็งแรงมากขึ้นนะเขากินข้าวได้เยอะขึ้นจากเดิมที่เราต้องบังคับกินข้าวเราก็ไม่ต้องบังคับตอนนี้ก็คือขอกินข้าวเลยนะคะก็คือขอกินเองมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีขึ้นมากๆนะคะมันก็เลยทำให้บุตรรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็แล้วก็จะให้หลานนะคะได้กินต่อเนื่องเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้บุตรเคยสั่งให้หลานกินมาแล้วแล้วก็หยุดไปนะคะเพราะเราเองไม่ได้ไม่ได้เรียนรู้ผลิตภัณฑ์เท่าไหร่นะคะก็พอกลับมาครั้งนี้นะคะก็รู้สึกว่ามันต้องต่อเนื่องแล้วก็เพื่อให้เขาเองได้ได้มีสุขภาพองค์รวมนะคะที่แบบแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นหวัดง่ายด้วยนะคะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะพี่บุตรคะก็ตังเองต้องขอขอบพระคุณพี่บุตรมากๆนะคะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผู้ที่ทานตัวผลิตภัณฑ์
ได้ค่ะ
เอ็น วี เจ็ด ไปแล้วในเรื่องของค่าเลือดดีขึ้นนะคะพี่บุตรคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะพี่บุตรคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตอัดเป็นสองคลิปนะคะ
ได้ค่ะ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว เอ็น วี เซเว่น กันนะคะ เอ็น วี เซเว่น ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ